โอเค ต่อมาการใช้งานส่วนที่ 3 ก็คือ looper ครับผม สังเกตว่า looper จะไม่มีอะไรให้ปรับใช่ไหมฮะแต่ว่ามันสามารถที่จะ เซตได้เหมือนกันนะครับ โดยอย่างแรกก็คือเห็นไฟใช่ไหมครับกีตาร์กับ voice นะครับ ไฟขึ้นที่อะไรแสดงว่าเราต้องการจะ loop สิ่งนั้น ถ้าเราปิดไฟที่กีตาร์เนี่ยครับ มันก็จะ loop เฉพาะเสียงร้อง ถ้าเราปิดไฟที่เสียงร้อง แล้วเปิดที่กีตาร์มันก็จะ loop เฉพาะกีตาร์ ถ้าเราปิด 2 อันมันก็จะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะ loop อะไรนะครับ จะ loop กีตาร์หรือ loop หมดเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวก็จะ loop กีตาร์ไว้เป็นหลักนะครับ หลังจากที่เรา loop กีตาร์ตรงนี้นะครับ พอเราอัดเข้าไป เราสามารถกดค้างนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้น LU แล้วก็มีเลขใช่ไหมครับ อันนี้คือระดับความดังของ loop ที่เล่นออกมาหลังจากที่เราอัดเข้าไปแล้วนะฮะ ยิ่งเราเปิดเบาเนี่ยเสียง loop ที่ออกมาก็จะเบาลงนะครับ เปิดดังมันก็จะดังขึ้นนะครับ ในส่วนของ looper ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ กด 1 ครั้งก็คืออัดนะครับ กดอีก 1 ครั้งก็คือเล่นสิ่งที่เราอัดไป ถ้ากดซ้ำอีก 1 ครั้งก็จะเป็นการอัดทับลงไปอีกนะครับ ถ้ากด 2 ครั้งติดกัน ก็จะเป็นการหยุดนะครับ ถ้าจะลบนะครับ ให้กดค้างนะครับ ขึ้นไฟกระพริบสีแดงแบบนี้แสดงว่าลบแล้วนะครับ อันนี้คือการใช้งาน Boss V8 3 ส่วนเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวพบกันในส่วนเชิงลึกนะครับ